สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามา ทำวิธีต่อดอกกันนะคะเผื่อใครจะเอาไปทำเป็นเสื้อหรือว่าเป็นกระโปรงหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ พอเราได้ดอก แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะ สำหรับวิธีต่อนะคะจะต่อตามแพทเทิร์นนี้เลยนะ1 2เนี่ยค่ะ1 2 1 2 1 2 1ตามนี้เลย นะคะ นี่ค่ะ1 2ตามนี้1 2แล้วเราก็จะเว้นอันนี้ไว้ดอกหนึ่งนะคะ ต่อ1 2เว้น1ดอก1 2เว้น1ดอก1 2เว้น1ดอกจะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อ อย่างเงี้ยค่ะ1 2แล้วก็เว้นไว้ตรงนี้ดอกหนึ่ง อันนี้ก็1 2แล้วก็เว้นไว้ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกทานตะวันนะคะแอดมินจะทำเป็นเสื้อนะคะตัวนี้ทำเป็นเสื้อแขนสั้นนะคะ อย่างนี้ค่ะ พอเราทำได้อย่างนี้แล้วดอกที่2นะคะ เราจะต่อแค่2ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ทำเลยค่ะต่อเลยนะคะ ต่อเลยนะ แล้วเราก็จับเอาหลังชนกันเหมือนเดิมนะคะอันนี้ชิ้นข้างหลังนะคะ อันนี้ก็ข้างหลังนะข้างหลังอันนี้ข้างหน้า แล้วก็โซ่ขั้นกลาง3เราครึ่งหนึ่งของ3เราก็เอาแค่1นะคะแล้วเราก็ ทำงี้เลยค่ะ แล้วก็โซ่1แล้วก็พอคอ11ครั้งนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อย่างนี้นะคะ ได้อย่างนี้แล้วก็ข้ามไปช่องต่อไปนะคะ อย่างนี้ ช่องนี้นะ แล้วก็พอคอ11ครั้งเหมือนเดิม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อันนี้นะคะเป็นแบบนี้นะ อย่างนี้นะคะ ต่อไปก็โซ่1นะคะครึ่งหนึ่งของ3เราเอาแค่1นะแล้วก็พลิกกลับมาเป็นข้างหลังนะคะชิ้นข้างหลังอย่างนี้ แล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็โซ่1อย่างนี้นะคะแล้วก็พลิกงานกลับมาเป็นข้างหน้าแล้วก็ ถักเหมือนเดิมพอคอ11หลักนะคะพอคอ1ครั้ง11หลัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ ข้ามไปช่องต่อไปเหมือนเดิมนะคะต่อไปก็ถักธรรมดาเลยค่ะ เพราะเราต่อแค่2อัน แค่2อันนะคะตามภาพเลย อย่างนี้นะคะ อย่างนี้2อันนะคะ2หลัก พอคอ1ครั้งหลักที่3หลักที่4หลักที่5หลักที่6หลักที่7หลักที่8หลักที่9 10 11แล้วก็1 2 3แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อย่างนี้นะคะแล้วก็ข้ามไปช่องต่อไปเหมือนเดิม1เดี๋ยวอันนี้หลวมไปเราเอาแน่นๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11แล้วก็1 2 3แล้วก็เหมือนเดิม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 4 6 8 10 11 แล้วก็ ช่องต่อไปนะคะ เหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1 2 3แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11แล้วก็เรามาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ 1 2 3แล้วก็ ตัดไหมเลยนะคะ อันนี้ตามมาเลย แล้วก็ตัดไหมเลยจ้า ไอ้ที่โผล่มาตรงนี้เราก็ตัดออกเลย เดี๋ยวอันนี้เรามาเก็บไหมทีหลังนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้ว ตรงนี้นะคะสมมติอันนี้เป็นสีนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะต่ออย่างนี้ ต่ออย่างนี้นะคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เราก็เว้นไว้ ตรงนี้เราก็เว้นไว้ ตรงนี้เว้นไว้ และตรงนี้เราก็จะมาต่อเป็นแบบนี้ ก็เว้นไว้เหมือนกัน อย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ ก็จะเว้นว่างไว้ ตรงนี้เว้นว่าง เว้นว่าง แล้วก็เว้นว่าง ตรงนี้ก็ต่อตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เว้นว่าง อันนี้ก็อย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยม ดอกสี่เหลี่ยมแบบนี้ สี่เหลี่ยมแบบนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วตรงนี้ตรงกลาง เดี๋ยวเราก็เอาดอกเล็กมา ดอกเล็กแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวแอดมินจะสอนคลิปหน้านะคะ ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวยังไงก็ลองทำดูนะ นี่ค่ะ แอดมินทำเกสรไว้ละ แต่ยังไม่เสร็จเลย ยังไม่ว่างเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะทำให้ นี่ค่ะ ก็ทำไว้งี้ นี่ค่ะ ทำเกสรไว้แล้ว ถ้าเพื่อนๆยังไงก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะมีอะไรก็พูดคุยกันได้ค่ะสอบถามได้นะคะแอดมินจะตอบให้ทันทีเลยจ้า นี่ค่ะ ตามนี้ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการถักนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ